ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาสอนเพิ่มยอดหัวใจ IG นะครับผมหรือว่ายอดถูกใจ IG นั่นเองนะครับผม ขั้นตอนแรกให้ทุกคนมาหน้า Google ได้เลยนะครับผม search ไปว่า LIKE-KM ได้เลยนะครับผมนี่เลยนะลิงก์จะอยู่ด้านบนนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะก็ได้ผมการทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่เข้ามาแล้วยังไม่สมาชิกกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนรหัสผ่านแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็สมัครใช้งานได้เลยนะครับผม มาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนเลยไปที่บริการทั้งหมดในส่วนของ IG นะครับผมนี่เลยนะ เลือกหมวดหมู่ได้เลยนะครับผมที่ใช้ในส่วนของถูกใจ IG ตรงนี้ได้เลยนะครับผมบริการตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับใช้ส่วนตัวแรกแล้วกันนะ อธิบายตรงนี้อ่านทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมส่วนลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนไหมหน้า IG นะครับผมนำรูปที่ต้องการจะปั๊มได้เลยนะครับหรือว่าเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับผม แค่ส่วนของรูปนี้ละกันนะครับตอนนี้มี0หัวใจนะครับผม ทำการเข้าลิงก์ด้านบนนี้มาได้เลยนะก็อย่าลืมปรับหน้า IG เป็นสาธารณะทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมถ้าไม่ปรับระบบจะไม่สามารถดำเนินการได้นะ นำลิงก์ใส่นี้ได้เลยนะครับผมเลือกปริมาณในการปั๊มนะครับวันนี้ปั๊มในส่วนของ50หัวใจละกันนะครับผม50หัวใจราคาที่3บาทนะครับผมก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะ ครับก็ทำการกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผม เมื่อกดสั่งซื้อเสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผมระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะก็ไปดูที่บริการซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็สถานะรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะส่วนใครที่ยังไม่มีเครดิตก็กดคำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับผมมี2ทางเลือกเติมนะครับมีทั้งซอง wallet แล้วก็สแกน QR code ทุกธนาคารนะครับผม ส่วนบริการทั้งหมดตรงนี้ก็สามารถเช็ค rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะกดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่เลยนะ ส่วนใครที่พบปัญหาหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งตรงติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับหัวเรื่องนี้เป็นการสร้างตั๋วนะครับผมก็ติ๊กไปที่หัวเรื่องนี้ ต้องการจะแจ้งเรื่องการชำระเงิน แจ้งปัญหาหรือว่าคำขอนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ เราไปดูที่บริการซื้อของเรากันเลยดีกว่านะครับผม เริ่มการกดรีดูนะครับผมก็เริ่มขึ้นแล้วหรือยังตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะ ก็ขึ้นมาที่45หัวใจแล้วนะครับผมก็กดรีดูสักรอบนะครับผม46แล้วนะครับผมก็ใกล้จะครบ50คนแล้วนะครับผมก็เพื่อนเราขึ้นจะครบกันได้เลยนะครับผมนี่เลยนะใครที่อยากใช้บริการดีๆแบบนี้ก็ดำเนินการที่เว็บไซต์นี้ใต้ description ได้ละกันนะครับผมใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ